อสูรพลิกฟ้า อาทิตย์หน้าเหลือแค่อังคารกับพุธนี่ นี่มันท่านราชาปีศาจท่านราชาปีศาจผู้ซึ่งเคยเป็นผู้นำตระกูลหยุนคนก่อนนะเหรอท่านพ่อเป็นท่านจริงๆด้วย พี่ช้างไห่เป็นร่างของท่านพี่ช้างไห่จริงๆด้วยท่านพี่ในที่สุดท่านก็ได้กลับบ้านแล้วนะ ท่านพ่อช่างเป็นเวลานานนานมากจริงๆ การตายของท่านจะต้องไม่เสียเปล่าแน่นอน ขอท่านโปรดเชื่อใจข้าจงหลับให้สบายเถอะนะ ข้าหยุนชิงหงผู้นำตระกูลหยุนรุ่นที่หนึ่งร้อยแปดขอคารวะท่านราชาปีศาจและขอยินดีต้อนรับท่านกลับคืนสู่อาณาจักรปีศาจ ขอคารวะท่านราชาปีศาจและขอยินดีต้อนรับท่านกลับมาท่านปู่ข้าหวังว่าท่านจะมองเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตระกูลหยุนของพวกเรานะ ได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแล้วล่ะนะเหลวไหลมันจะไปไปได้ยังไงกันเรื่องนี้นะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่นอนในเมื่อเจ้าสามารถนำร่างของท่านราชาปีศาจกลับออกมาจากคุกในทวีปปราณฟ้าได้แล้วองค์จักรพรรดิล่ะทำไมเจ้าถึงไม่พาองค์จักรพรรดิกลับมาด้วยเจ้าอยากจะรู้งั้นเหรอว่าทำไม ได้ข้าจะเล่าให้พวกเจ้าฟังเอง เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนท่านปู่ของข้าได้นำพาเหล่าผู้อาวุโสออกช่วยเหลือองค์จักรพรรดิปีศาจแต่ว่าพวกเขาได้ถูกค่ายกลผนึกวิญญาณของศัตรูผนึกเอาไว้ หลังจากนั้นผู้อาวุโสทั้งสิบได้ถูกฆ่าตายจนหมดเหลือแต่เพียงท่านปู่ของข้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสท่านปู่จึงได้ถูกจับตัวเอาไว้ ท่านปู่ของข้าน่ะต้องถูกจองจำอยู่ในคุกใต้ดินที่ลึกลงไปหนึ่งร้อยฟุตและเต็มไปด้วยความมืดมิดนานนับร้อยปี จิวเฟิงคุยเจ้าอยากจะรู้มากนักใช่ไหมล่ะว่าทำไมตราประทับขององค์จักรพรรดิปีศาจถึงได้มาอยู่กับข้าที่นี่ได้ข้าจะบอกให้ก็ได้ว่าทำไมเป็นเพราะว่าท่านปู่ของข้าน่ะเก็บมันไว้ตรงนี้ตรงหัวใจของท่านปู่ยังไงล่ะ เพียงเพราะเพื่อปกป้องตราประทับขององค์จักรพรรดิแล้วท่านปู่ได้กรีดหัวใจของตัวเองแล้วเก็บมันเอาไว้ในนั้น และเพราะว่าเป็นแบบนั้นท่านปู่จึงต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดของร่างกายโดยที่ไม่มีวันรู้เลยว่าความเจ็บปวดนั้นจะจบลงเมื่อไหร่ นอกจากจะต้องเจ็บปวดจากบาดแผลภายในร่างกายแล้ว ท่านปู่ ยังจะต้องเจ็บปวดกับการโดนทรมานจากไอ้พวกสำนักสุริยันจันทรานั่นอีก ทั้งหมดที่ท่านปู่ต้องทนแบกรับไว้คนเดียวนี่ ก็เพียงเพราะว่า ท่านต้องการจะปกป้องผนึกตราประทับของราชาปีศาจเอาไว้และไม่ต้องการให้ใครได้แยกมันไปจากท่านยังไงล่ะ แม้กระทั่งตอนที่ข้าได้พบกับท่านปู่ ท่านปู่เองก็ไม่เคยบ่นถึงเรื่องความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับร่างกายของท่านเลยสักนิด จนกระทั่งท่านได้เสียสละชีวิตลงอย่างสงบเพื่อให้ข้าได้กลับออกมาจากคุกนั่นได้ แต่ในตอนที่เรื่องทั้งหมดนี่เกิดขึ้นอยู่นั้น พวกเจ้าผู้ซึ่งเป็นตระกูลผู้พิทักษ์กลับพยายามเข้าหาองค์จักรพรรดินีและร่วมมือกันหาทางใส่ความตระกูลหยุนเพียงแค่ต้องการขับไล่ให้พวกเราตระกูลหยุนออกจากการเป็นตระกูลผู้พิทักษ์เพื่อที่พวกเจ้าจะได้ขึ้นเป็นใหญ่แทนพวกเจ้าคงอยากได้มากอย่างนั้นสินะตำแหน่งผู้ที่ซึ่งต้องแบกรับความเจ็บปวดเอาไว้เพียงคนเดียว ตำแหน่งที่พวกเจ้าต่างแย่งชิงมันอย่างกับฝูงสัตว์ป่าเพียงเพราะเพื่อตำแหน่งแล้วพวกเจ้าคงไม่เคยสนใจเลยใช่ไหมว่าท่านปู่ของข้าจะเป็นตายร้ายดียังไงน่ะแล้วแบบนี้พวกเจ้ายังจะมีหน้ามาพูดอีกอย่างนั้นสินะว่าตระกูลหยุนของข้าคือตระกูลของคนบาปในอาณาจักรแห่งนี้พวกเจ้าไม่คิดละอายใจกันบ้างเลยหรือยังไง ใช่แล้วนำชื่อเสียงของตระกูลหยุนกลับคืนมานำชื่อเสียงของตระกูลหยุนกลับคืนมา ช้างหายเอ้ยข้ามั่นใจเลยล่ะว่าด้วยหยุนชิงหงและหยุนเช่อแล้วเจ้าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงในโลกนี้อีกแล้วละ ข้าเข้าใจแล้วว่าท่านผู้อาวุโสราชาปีศาจได้ทำเพื่ออาณาจักรของเราไว้มากมายแค่ไหนดังนั้นแล้วขอท่านราชาปีศาจ รับการคำนับจากข้าองค์จักรพรรดินีผู้นี้ด้วยเถอะ ท่านห้วยจนป่านนี้แล้วท่านก็ยังไม่สำนึกอีกอย่างนั้นสินะดีในเมื่อท่านยังจะดื้อดึงต่อไปแบบนี้แล้วหรอกก็ข้าก็จะจบเรื่องนี้ให้เอง อะไรกันราชโองการจากองค์จักรพรรดินีงั้นเหรอนี่นางกำลังจะทำอะไรกันแน่ เสี่ยวหยุนว่าที่ผู้นำตระกูลจงรับราชโองการนี้ไปซะ จากที่ข้าได้พิจารณาถึงการกระทำอันยิ่งใหญ่ของตระกูลหยุนที่มีต่ออาณาจักรปีศาจแล้วข้ามีประสงค์จะแต่งตั้งให้หยุนชิงหงเป็นขุนนางชั้นสูงแต่หากเป็นเช่นนั้นแล้วประชาชนทุกคนจะต้องไม่พอใจแน่เนื่องจากความจริงหลายๆอย่างเพิ่งจะเปิดเผยและบุตรที่แท้จริงของหยุนชิงหงเองก็เพิ่งจะกลับมาได้ไม่นานนี้ดังนั้นแล้วข้าจะขอมอบตำแหน่งขุนนางชั้นสูงให้กับเสี่ยวหยุนผู้ซึ่งเป็นว่าที่ผู้นำตระกูลหยุน ซึ่งนอกจากตำแหน่งแล้วนั้นเจ้ายังจะได้รับตำหนักของขุนนางระดับสูงหยกม่วง หนึ่งพัน ชิ้นแร่ผลึกสวรรค์สิบชิ้นดาบผนึกจักรพรรดิอสูรผู้รับใช้สามสิบคนและองครักษ์อีกสามสิบคน ว่ายังไงล่ะเสี่ยวหยุนยังไม่มารับราชโองการจากข้าอีกเหรอ เออเออคือคือว่าข้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเสี่ยวหยุนหลานรักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตาจะคอยแนะนำและดูแลเจ้าเองจงเข้มแข็งกล้าหาญเข้าไว้แล้วเดินไปตามเส้นทางของเจ้าเถอะนะ เสี่ยวเอ๋อเข้าใจแล้วท่านลุง ข้าเสี่ยวหยุนขอขอบพระทัยฝ่าบาทที่พระราชทานเครื่องราชบรรณาการให้กระหม่อมพะยะค่ะ ดีมาก จงตั้งใจและตั้งมั่นในหน้าที่ของเจ้า แล้วในอนาคตเจ้าอาจจะได้กลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของอาณาจักรปีศาจมายาแห่งนี้ อย่าทำให้ข้าต้องผิดหวังซะละ ข้าจะไม่ทำให้องค์จักรพรรดินีต้องผิดหวังแน่นอนพะยะค่ะ ตำแหน่งขุนนางชั้นสูงงั้นเหรอ จิ คิดว่าทำแบบนี้แล้วตระกูลหยุนจะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมหรือยังไงกัน รออะไรอยู่ล่ะ อย่าให้พวกมันได้ใจไป รีบขัดขวางมันเร็วเข้า รับทราบ ท่านองค์จักรพรรดินีพะยะค่ะ เรื่องนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยนะพะยะค่ะ เนื่องจากว่าการแต่งตั้งในครั้งนี้ไม่เป็นไปตามราชพิธีฤกษ์ยามและกำหนดการที่สมควร ดังนั้นแล้วการ
ทำไมงั้นเหรอ ข้าจะแต่งตั้งใคร มันเป็นธุระกงการอะไรของท่านงั้นเหรอ ท่านผู้นำตระกูลเฮยหลาน
ฝ่าบาท ขอให้กระหม่อมได้กล่าวสักนิดเถอะพะยะค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเจ้าเดินทางไปยังทวีปปราณฟ้า และทำแบบเดียวกันกับที่ตระกูลหยุนทำแล้วล่ะก็ ตำแหน่งที่เสี่ยวหยุนได้รับในวันนี้ ก็คงจะเป็นของคนในตระกูลเฮยหลานของเจ้าเช่นกัน แต่ถ้าหากว่าเรื่องที่ข้ากล่าวมาทั้งหมด เจ้าไม่ได้เป็นคนลงมือทำแล้วล่ะก็ ก็จงหุบปากแล้วนั่งอยู่เงียบๆไปซะ
เออเออ ผู้หญิงคนนี้ช่างเป็นคนที่เด็ดขาดจริงๆ องค์จักรพรรดินีขอได้โปรด พระองค์ทรงพระราชทานยาที่พระองค์มอบให้กับข้าให้กับเสี่ยวหยุนแทนเถอะพะยะค่ะ ท่านพี่หยุน แต่แต่ว่ายานั่นน่ะสมควรจะเป็นของท่านนะ ข้าไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วล่ะนะ อีกไม่นานข้าก็จะทะลวงผ่านระดับขั้นไปยังระดับชั้นปราณจักรพรรดิแล้ว แต่สำหรับเจ้าแล้ว หากเจ้าใช้มัน เจ้าก็จะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกขั้น นี่นะก็เพื่อให้เจ้าได้ปกป้องอาณาจักรปีศาจยังไงล่ะ ทท่านพี่หยุน ข้า อืม เลิกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งได้แล้ว เข้มแข็งหน่อยสิ ตอนนี้เจ้าน่ะไม่ใช่หยุนเสี่ยวคนเดิมอีกต่อไปแล้วนะ ข้าทราบแล้วท่านพี่หยุน ข้าสัญญาเลยว่าตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่ ประชาชนทุกคนจะต้องปลอดภัย ดีมาก ต้องอย่างนี้สิน้องพี่ ขอได้โปรดรับไว้ด้วยพะยะค่ะ ขอบพระทัยฝ่าบาท
ไม่ต้องขอบใจหรอกนะ สิ่งที่เจ้าได้รับในวันนี้น่ะ สมควรได้แล้วล่ะ เอาล่ะหยุนเช่อ ทีนี้เจ้าก็ช่วยส่งตราประทับราชวงศ์ปีศาจมาให้ข้าหน่อยสิ
เรื่องนั้นน่ะคงยังไม่ได้หรอกนะพะยะค่ะ อ่าทททำไมกันล่ะ หน่อยไอ้เจ้าเด็กนี่ช่างโอหังจริงๆ ขนาดองค์จักรพรรดินีดีกับพวกมาถึงขนาดนี้ มันยังกล้ามาเล่นลิ้นอีกเหรอเนี่ย
ทำไมกันล่ะ
ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากให้กับท่านหรอกนะพะยะค่ะ แต่ว่าข้ามีข้อแม้อยู่เรื่องหนึ่ง
ข้อแม้งั้นเหรอ ข้อแม้อะไรกันน่ะ
เรื่องนั้นก็คือ ตระกูลห้วยและอีกทั้งเจ็ดตระกูลที่อยู่ข้างตระกูลห้วย จะต้องคุกเข่าและสำนึกผิดในสิ่งที่พวกเขาได้ทำกับตระกูลหยุนและท่านปู่ของข้าเอาไว้ โอหัง เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันน่ะ ที่อยู่ๆจะมาสั่งให้ข้าผู้อาวุโสผู้นี้ทำอะไรตามใจที่เจ้าสั่งได้นะ จะบอกอะไรให้นะ ต่อให้ท่านราชาปีศาจปู่ของเจ้ายังอยู่ที่นี่ เขาก็ไม่มาบังคับให้ข้าต้องคุกเข่าขอโทษหรอกนะ
อะไรกัน ทั้งทั้งที่พวกเจ้าดูถูกเหยียดหยามและใส่ความพวกเราตระกูลหยุนถึงขนาดนี้แล้ว แล้วพวกเจ้าจะไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยเลยหรือยังไง ดี ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่ทำ งั้นข้าก็จะไม่มอบตราประทับราชวงศ์ปีศาจให้องค์จักรพรรดินี้
หน่อยไอเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเจ้ารู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่ กล้าดียังไงถึงได้เอาตราประทับนั่นมาต่อรองกับองค์จักรพรรดินีกัน
ตอนแรกพวกเจ้าก็พยายามจะหาข้ออ้างมาทำให้ผลการแข่งขันในวันนี้เป็นโมฆะ ต่อมาก็ยังมาหาความชอบธรรมว่าพวกข้าทำตราประทับราชวงศ์หาย แล้วพอข้าหามาให้พวกเจ้าได้จริงๆ พวกเจ้าก็ยังจะหาข้ออ้างบ่ายเบียง เอาองค์จักรพรรดินีมาเป็นเกราะกำบังอีกอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้านี่มันช่างไร้เกียรติซะจริง ข้าละเชื่อเลย เป็นถึงตระกูลผู้พิทักษ์ แต่กลับเต็มไปด้วยพวกที่ไม่มีความจริงใจ โชคอย่างดีที่ข้าไม่ได้เกิดมาแล้วพบว่าตัวข้าเองมีเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นคนในตระกูลของพวกเจ้า ไม่อย่างนั้นแล้วข้าคงฆ่าตัวตายไปนานแล้วล่ะนะ
พูดได้ดีนี่ไอ้หนู
เจ้าปีศาจสวรรค์ชินเจิ้ง ท่านชินเจิ้ง
จู่ๆท่านชินเจิ้งก็โผล่มางั้นเหรอเนี่ย ท่านชินเจิ้งเป็นถึงผู้อาวุโสสูงสุดในบรรดาผู้อาวุโสทั้งหมด ถ้านับอายุของท่านชินเจิ้งแล้ว ตอนนี้ท่านน่าจะมีอายุครบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้ว ข้าต้องขอโทษท่านด้วยท่านช้างไห่ หากว่าข้าได้ทำให้ท่านต้องคุ้นข้องหมองใจ ในตอนนั้นที่ข้าไม่ได้ออกเดินทางร่วมกับท่าน เป็นเพราะว่าข้าจำเป็นต้องดูแลประชาชนในอาณาจักรปีศาจแห่งนี้ ท่านพี่ช้างไห่ตั้งแต่ตอนนั้นท่านก็ได้จากไปอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับมา ดังนั้นแล้วในวันนี้ข้าชินเจิ้งผู้นี้จึงมาขอสำนึกผิดต่อหน้าองค์จักรพรรดินีด้วยตัวของข้าเอง
ท่านผู้อาวุโส ท่านไม่
ไม่ต้องมาห้ามข้า ข้าตาแก่ผู้นี้มีชีวิตมามากกว่าหนึ่งพันปี และข้าก็ได้เห็นแล้วว่าการที่อาณาจักรแห่งนี้ไม่มีพี่ช้างไห่อยู่นั้น ช่างเป็นความอัปยศต่ออาณาจักรปีศาจอย่างแท้จริง ไอ้หนู ขอบใจเจ้ามากนะ ดวงตาที่มืดบอดของข้าในตอนนี้ได้เห็นถึงความจริงแท้แล้ว และในเมื่อมันเป็นแบบนี้ ดวงวิญญาณของท่านพี่ช้างไห่ก็คงจะได้อยู่ในปรภพได้อย่างสงบสุขอย่างแท้จริง ส่วนพวกเจ้า เห็นข้ามาที่นี่ในวันนี้แล้ว พวกเจ้ายังจะแกล้งทำหน้าซื่อไม่รู้ร้อนรู้หนาวอีกอย่างนั้นเหรอ ยังไม่รีบคุกเข่าต่อหน้าท่านจุนช้างไห่อีก
คือว่า
ข้าเข้าใจและยอมรับคำพูดของท่านแล้วท่านชิน
เจ้าเมืองเขตแดนใต้ เล่ยหยุนเจี้ยน
ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าเชื่อมาโดยตลอดว่าข้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่น้อย แต่ในวันนี้ข้าได้รู้แล้วว่าสายตาของข้านั้นมืดบอดแค่ไหน ข้าเจ้าเมืองเขตแดนใต้เล่ยหยินเจียน ขอคำนับท่านราชาปีศาจ พวกเราก็ด้วย